ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ สิบเจ็ด นะครับผมกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ครับผม วันนี้มีสินค้านะครับผมมานำเสนอพี่น้องนะครับผม ครับผมร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนที่จะทักเข้ามานะครับผมรบกวนเป็นทักไลน์อย่างเดียวด้วยพี่น้องครับผมครับผมไม่อยากให้ทักเฟซนะครับเพราะว่า เฟซนะครับเดี๋ยวไปเจอ ครับผมเฟซปลอมขึ้นมานะครับพี่น้องจะสูญเงินเปล่านะครับผมอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับผมเพราะว่าเฟซมันสามารถก๊อปปี้กันได้ง่ายนะครับพี่น้องหลอกกันได้ง่ายนะครับผมเอาเป็นไลน์นะครับเพราะว่าไลน์จะครับผมเบอร์โทรนะครับผมไม่สามารถก๊อปปี้กันได้นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับอันนี้ไม่สามารถก๊อปกันได้เลยนะครับส่วนเฟซนะครับผมสามารถทำได้ง่ายนะครับผมแค่ก๊อปรูปของเรานะครับแล้วก็ สร้างเฟซขึ้นมานะครับใส่ชื่อเดียวกับชื่อเรานะครับก็ พี่น้องก็ตรวจสอบยากแล้วนะครับผมสำหรับ Facebook นะครับผมอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมสนใจสินค้านะครับทักไลน์มาดีกว่านะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมอ่ะวันนี้มาชมสินค้ากันเลยนะครับผมเริ่มจากนะครับตัวนี้นะครับผมเป็น ไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอย โอ เค เอส เอ็น นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติหนึ่งตัวนะครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับผมเดินออกห่างสัญญาณหลุดนะครับพี่น้องท่านไหนเป็นช่างก็ไปเช็คเอานะครับผมสภาพสวยๆนะครับพร้อมกล่องนะครับนี่ครับ ครับผมคลื่นนะครับก็จะเป็นคลื่นเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่สองนะครับตัวนี้ท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้นะครับผม พร้อมกล่องสวยๆเลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยเลยนะครับผมสำหรับไมค์ลอยนะครับผมใช้งานได้ปกติหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มาที่ มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Avina นะครับตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์หกช่องนะครับผมแล้วก็ มีเอฟเฟกต์นะครับสิบหกโปรแกรมนะครับสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ นะครับผมเป็นแบบ เอ็ม พี สาม นะครับพี่น้องครับผมท่านใดสนใจเด้อตัวนี้สภาพสวยนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับไฟขึ้นทุกจุดไฟขึ้นทุกเม็ดนะครับตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับและก็มาที่ มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Soundcraft นะครับ Soundcraft แท้นะครับตัวนี้เป็นอ่า Soundcraft Made in England นะครับผมเป็นของ Soundcraft Signature สิบนะครับ Soundcraft Signature สิบนะครับตัวนี้มีใบรับประกันนะครับผมจาก มหาจักรนะครับบริษัทมหาจักรคอร์ปอเรอ่า ดิ Development นะครับผมอ่าจากบริษัทมหาจักรนะครับผมตัวนี้นะครับแท้แน่นอนนะครับตัวนี้ถ้าใครสนใจเด้อราคานะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมให้เสียงที่หนานะครับผมนะครับผมเอฟเฟกต์นะครับเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ตัวใหม่นะครับตัวนี้ไม่ใช่เอฟเฟกต์ Lexicon นะครับเหมือน Soundcraft รุ่นเก่าๆนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์ดีมากนะครับผมเอฟเฟกต์ใสนะครับเอฟเฟกต์ หวานมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านใดสนใจเด้อครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้ของแท้นะครับแน่นอนนะครับไปใช้งานนะครับผมแล้วก็มาที่ ปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟ เอ็น พี อี นะครับเป็นรุ่น พี ดี อาร์ นะครับ หนึ่งหนึ่งสอง วี นะครับผมตัวนี้ตำหนินะครับผมตรงจุดด้านบนตรงนี้จะไม่ติดนะครับจุดด้านบนไม่ติดนะครับถ้าเป็นเลขสองก็จะแหว่งด้านบนหน่อยนึงนะครับ สำหรับตัวนี้เด้อเฉพาะ สองตัวนี้นะครับจะจะไม่ติดนะครับสองตัวนี้นะครับผมตัวนี้ราคาแบ่งปันพี่น้องครับผมก็ถ้าจะดูนะครับก็พอดูออกอยู่นะครับว่าเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับพี่น้องหรือท่านไหนเป็นช่างก็เอาไปเปลี่ยนเอาได้เด้อสำหรับ ตัวดิจิตอลตรงนี้นะครับผม เก้าร้อยบาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับเก้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยเด้อครับผมแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับผม เจ เอ็กซ์ แอล นะครับ เจ เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้เป็นปลั๊กไฟ ระบบรีเลย์นะครับผมตัวนี้ก็คือช่วยนะครับ save นะครับเวลาไฟดับนะครับกระทันหันนะครับสามารถช่วย save นะครับผมอุปกรณ์เครื่องเสียงของเราได้นะครับพี่น้องเพราะว่าถ้าไฟดับปุ๊บนะครับผมก็เครื่องก็จะดับ ปึ๊กทีเดียวเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับผมก็จะหน่วงนะครับก็ก็จะหน่วงเวลานิดนึงนะครับเหมือนเราปิดสวิตช์นะครับตัวนี้ก็จะทำให้อุปกรณ์เราไม่เสียหายเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้ก็จัดไปเก้าร้อยบาทนะครับพี่น้องพร้อมจะส่งนะครับอ่ะ เอ็น พี อี เดี๋ยวขอลดอีกทีนะครับเก้าร้อยน่าจะแพงไปพี่น้องเอาแปดร้อยพอนะครับ เอ็น พี อี นะครับ พี ดี อาร์ หนึ่งหนึ่งสอง วี นะครับเอาแปดร้อยบาทพอพี่น้องเก้าร้อยจะดูแพงไปนะครับเอาแปดร้อยพอนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับเก้าร้อยบาทนะครับผมแล้วก็คอสสองทางนะครับผม ดี บี เอ็กซ์ แล้วก็ เอ วัน นะครับตัวนี้ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็คอสสามทางนะครับ Pro Eurotech นะครับตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสภาพสวยเลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ Behringer นะครับ Behringer แท้บูเช่นะครับตัวนี้นี่ครับ เป็น switching นะครับผมตัวนี้กำลังวัตต์สูงนะครับตัวนี้สามารถขับสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วได้ข้างละสองดอกนะครับผมกำลังวัตต์นะครับตัวนี้วัตต์เต็มๆนะครับ สามพัน วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับที่สี่โอห์มนะครับ สามพัน วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับที่สี่โอห์มนะครับผมท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ครับผมแรงแน่นอนนะครับสิบแปดนิ้วโครงรอนะครับแม่เหล็กสองชั้นนะครับผมไว้สี่ไว้ห้าได้สบายๆนะครับหรือว่าจะไปขับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมข้างละสองดอกสบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับตัวนี้มีกล่องพร้อมนะพี่น้องพอดีพื้นที่นะครับผมไม่พอนะครับก็เลยครับผมเอามาวางให้พี่น้องได้ดูไม่ได้นะครับผมมีกล่องให้พร้อมเลยนะครับพร้อมใบรับประกันนะครับสำหรับ Behringer นะครับ Behringer เอ็น เอ็กซ์ หกพัน นะครับผมตัวนี้วัตต์แท้วัตต์เต็มนะครับแน่นอนนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Sumo นะครับ Sumo Auto นะครับตัวนี้ พี เอส หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกนะครับอิ่มๆนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ พี เอ็น นะครับ แอล สามพันหกร้อย นะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกเหมือนกันพี่น้องตัวนี้ใส่ในแน่นๆนะครับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับใส่ในเดิมๆนะครับตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งเลยนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยเลยนะครับแล้วก็ Power Amp นะครับผม Honix นะครับ จี ที สองสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ จี ที สองสี่ศูนย์ศูนย์นะครับผมนี่ครับหม้อแปลงใหญ่นะครับผมตัวนี้สิบแปดนิ้วนะครับได้ข้างละสองดอกนะครับพี่น้องตัวนี้ทางบริษัทการันตีมาเลยนะครับผมพี่น้องท่านไหนอยากรู้รายละเอียดนะครับผมทักไลน์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดส่งกำลังวัตต์ให้ดูนะครับทางไลน์นะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับผม หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ หกพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ตัวเล็กนะครับผม ที ยู ศูนย์สี่ นะครับตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมมีเอฟเฟกต์นะครับผมสองช่องไมค์นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับพร้อมกล่องนะครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็ ไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอย มาเทคนะครับไมลอยซัมาเทคนะครับรุ่น เอช ที ห้า นะครับไมลอย มาเทคนะครับ เอช ที ห้า นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับสีสวยนะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับตัวนี้เป็นคลื่นใหม่นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมไมลอยโปรพัทนะครับพี่น้องเหลือหนึ่งตัวเด้อเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะพี่น้องไมลอยโปรพัทนะครับ ยู เอ แปดหนึ่ง นะครับ ยู เอ แปดหนึ่ง นะครับสภาพสวยนะครับพร้อมกล่องเลยนะครับตัวนี้ก็ สองพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับพี่น้อง สองพัน บาทพร้อมจะส่งเลยนะครับท่านใดสนใจเด้อแล้วก็มาดูที่ มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์อันโตนะครับอันโตหนึ่งสองสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ครับผม เอฟ เอ็กซ์ สิบหก โปรแกรมนะครับผมอ่ะนี่ครับสวยๆนะครับ ให้พี่ลองดูนะครับนี่คืออะแดปเตอร์นะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ สองพันห้าร้อย บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับแล้วก็ power amp นะครับผม เอ็น พี อี นะครับ เอส เอ สองร้อย นะครับผม เอ็น พี อี เอส เอ สองร้อย นะครับผมเป็นรุ่นคลาสสิกนะครับตัวนี้ สิบสอง นิ้วนะครับผม สิบห้า นิ้วนะครับ ได้ค่าละ หนึ่งถึงสอง ดอกนะครับตัวนี้นะครับผมราคานะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับสภาพสวยมากครับแล้วก็มาที่ power amp นะครับผม เอ็น พี อี นะครับ เอ็กซ์ แอล นะครับ สี่ห้าศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ แอล สี่ห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยเดิมๆนะครับผมราคานะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับและก็ power amp นะครับผม เอ็กซ์ แอล หนึ่งพัน นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ สามพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยเช่นเดียวกันนะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็ power amp นะครับผม Thunder Sound นะครับผม ที สี่พัน นะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับพูดเร็วนิดนึงนะพี่น้องเพราะว่าสินค้าค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับครับผม Thunder Sound นะครับผม ที สี่พัน นะครับสภาพสวยสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้หม้อแปลงใหญ่ๆสองลูกนะครับนี่ครับ capacitor นะครับผมเป็นตับเลยพี่น้องครับผมตัวนี้สิบแปดนิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมน้ำหนักตัวน่าจะสามสิบกิโลขึ้นนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลนะครับผมท่านใดหา power แรงๆนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็มาที่ power amp นะครับผม Behringer นะครับผม Behringer นะครับตัวนี้ครับผมมีการดัดแปลงมาแล้วเรียบร้อยนะพี่น้องตัวนี้นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับสิบสอง สิบห้าข้างละสองดอกนะครับผมสิบแปดข้างละดอกนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับตัวนี้อ่ะจัดโปรพิเศษนะครับผมจาก สามพันห้าร้อย เหลือ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งให้เลยนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะพี่น้องนี่ครับผมด้านหลังก็จะเป็น Speakon นะครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็มาที่ power amp นะครับผม power amp อ่า เอ ซี เอ็ม Audio นะครับ เอ ซี เอ็ม Audio นะครับรุ่น เอ็ม สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เอ ซี เอ็ม Audio เอ็ม สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับอ่ะคลิปนี้จัดโปรพิเศษนะครับผมจาก เจ็ดพันห้าร้อย บาทเหลือ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับพี่น้องยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยผ่านมือหมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจด้วยนี่ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆกันไปเลยนะครับผม หกพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมอ่ะคลิปนี้จัดโปรโมชั่นหลายตัวนะพี่น้องท่านไหนหานะครับสินค้าไว้ใช้งานนะครับผมก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ตู้สิบห้านิ้วนะครับตู้สิบห้านิ้วนะครับพร้อมดอกกิฟนะครับผมดอกกิฟสิบห้านิ้วตู้เป็นตู้เป็นอัดแท้นะครับยี่สิบมิลนะครับผมเป็นตู้ เจ บิน นะน้องนะครับเป็นตู้ โรงงานสวยๆนะพี่น้องนะครับอ่า ยู เอส เอฟ นะครับนี่ครับ สองใบนะครับดอกนะครับดอกเป็นดอกที่ผ่านมือหมอมาแล้วพี่น้องแต่ใช้งานได้ปกตินะครับทั้งสองดอกเลยนะครับราคานะครับผมราคาใบละ สองพัน บาทพร้อมส่งนะครับใบละ สองพัน บาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนมารับเองมีราคาพิเศษให้นะครับผมแล้วก็ ดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพงคาเนะนะครับผมเป็น คาเนะ เค เอ สองสองบวกนะครับตรงตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของคาเนะนะครับไว้สี่นิ้วนะครับ ครับตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพัน ถึง สองพัน วัตต์นะครับเป็นไว้สี่นิ้วนะครับผมสภาพสีสวยนะครับสภาพไม้เอี่ยมนะครับตัวนี้นะครับสภาพมือหนึ่งเลยพี่น้องท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้นะครับอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดเลยพี่น้องอ่ะตัวนี้นะครับผมดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะครับเดิมๆแน่นอนนะครับแล้วก็ ตู้นะครับผมตู้แผ่นดินไหวนะครับตู้แผ่นดินไหวนะครับเป็นไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับตัวนี้เป็น น่าจะไซส์อยู่ที่ห้าสิบหก แปดสิบนะครับแปดสิบนะครับตัวนี้ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมท่านใดสนใจเด้อแล้วก็ตู้สิบสองนิ้วนะครับผมหนึ่งคูณหนึ่งนะครับเป็นตู้เดอะไนน์นะครับแหลมใส่แหลมคอมนะครับใส่แหลมคอมปากนะครับแปดคูณแปดนะครับตัวนี้ครับผมเป็นสลักลูกปืนนะครับพร้อมชุดแขวนนะครับตัวนี้นะครับผมชุดละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับชุดละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะพี่น้องตัวนี้เป็นตู้เปล่านะครับชุดละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับถ้าใครสนใจเด้อแล้วก็มาที่ ตู้ พี เอส นะครับสิบสองนิ้วนะครับผมดอกเป็นดอกคาเนะนะครับมรกตนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับแรมคอม ซี ซี นะครับมี network นะครับตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับมีเบ้าเสียบสลับขาตั้งมอนิเตอร์นะครับผมสภาพสวยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับตู้ P น้อยนะครับผม อาร์ เทค นะครับ อาร์ เทค Audio คอจารักนะครับผมพร้อมดอกนะครับ พี ซี เอ็ม นะครับโครงสีเหลืองนะครับ พี ซี เอ็ม โครงสีเหลืองนะครับสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้ ราคานะครับผมใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับค่าส่งทั่วไทยก็อยู่ที่ใบละ สี่ร้อย บาทนะครับถ้าสนใจเด้อสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตู้ สิบแปด นิ้วนะครับ บี วี นะครับสิบแปด นิ้ว บี วี นะครับผมตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับสิบแปด นิ้ว บี วี นะครับตะแกรงปั๊มสวยๆเลยนะครับพร้อมดอกค้ำนะครับตัวนี้นี่ครับผมหูจับนะครับมีหูจับนะครับด้านล่างก็จะเป็นสเปคคอนนะพี่น้องครับผมตัวนี้ก็ใบละ สี่พัน บาทนะครับรับเองนะครับรับเองนะครับส่วน ท่านไหนที่จะให้ส่งนะครับช่วงนี้ยังไม่สะดวกนะพี่น้องสำหรับตู้ใบใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆนะครับยังไม่สะดวกนะครับแต่ว่าถ้าต้องการด่วนๆจริงก็โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับตู้ลำโพงนะครับแล้วก็มาที่ตู้เสียงกลางนะครับผมของค่ายอุบลมิวสิกซาวด์นะครับพร้อมดอกนะครับดอกเป็นคอมซีซีนะครับมี network นะครับครับดอกเป็นดอกโครงปั๊มนะครับไว้สองนิ้วครึ่งนะครับตัวนี้นะครับ เป็นชุดแขวนสลักลูกปืนนะครับชุดแขวนสองชุดนะครับมีทั้งหมดสี่ใบนะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับซื้อสองใบมีชุดแขวนให้หนึ่งชุดนะครับผมเป็นสลักลูกปืนทั้งหมดนะครับผมสภาพสีสวยนะครับตัวนี้ใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ตู้เคนเทคนะครับสิบแปดนิ้วนะครับดอกทาด้านะครับนะครับผมสีสวยเลยเป็นตู้ขอบเหล็กนะครับหูจับเหล็กคู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านใดสนใจเด้อใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับรับเองนะครับผมสำหรับ ดอกอ่าตู้เคนเทคนะครับสำหรับตู้เคนเทคเด้อพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวพามาชมนะครับสินค้าตัวอื่นกันบ้างนะครับด้านหน้านะครับพี่น้อง ครับผมมาเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะพี่น้องเริ่มจาก เครื่องปั่นไฟนะครับผมเครื่องปั่นไฟเคนโต้นะครับเครื่องปั่นไฟเคนโต้นะครับเป็นรุ่นนะครับผม เค ที นะครับ เค ที ยามาเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์นะครับ เค ที ยามาเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้ครับผมกระแสอยู่ที่นะครับ หกจุดห้า นะครับกิโลวัตต์นะครับ หกจุดห้า กิโลวัตต์นะครับน้ำหนักอยู่ที่แปดสิบห้ากิโลกรัมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับผมความจุน้ำมันอยู่ที่ยี่สิบห้าลิตรนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่น้องนี่ท่านใดสนใจเด้อสามารถสตาร์ทกุญแจได้นะครับสตาร์ทมือได้นะครับตัวนี้สภาพสวยสภาพมือหนึ่งพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ครับผมสภาพอยู่ในกล่องเลยนะครับตัวนี้ ครับผมตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับมาเยี่ยมนะครับพี่น้องมาเยี่ยมเลยนะครับ ครับผมมีล้อนะครับสำหรับเคลื่อนย้ายนะครับตัวนี้ครับผม ครับผมท่านใดหาเครื่องปั่นไฟไว้ใช้งานนะครับตัวนี้หนึ่งพัน อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมราคารับเองเด้อส่วนท่านไหนที่ต้องการให้ส่งนะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมเช็คราคาส่งนะครับ ครับสำหรับคนส่งให้นะครับว่าตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับผมแปดสิบห้ากิโลกรัมเลยพี่น้องนะครับ แปดสิบห้ากิโลกรัมนะครับผมน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเช็คค่าส่งให้นะครับผมราคานะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมแล้วก็มาที่ตู้นะครับผมตู้ โปรยูโรเทคนะครับโปรยูโรเทคสิบสองนิ้วนะครับผมแหลมคอมซีซีนะครับ network ตัวใหญ่นะครับจากโรงงานเลยนะครับผมดอกก็เป็นดอกนะครับสภาพตามนี้พี่น้องนี่ครับผม ครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมเป็นตู้ตะแกรงปั๊มตู้บริษัทนะครับตู้ โปรยูโรเทคนะครับโปรยูโรเทคนะครับตัวนี้ก็สภาพก็จะตามการใช้งานเด้อพี่น้องนี่ ครับผมสภาพตามการใช้งานนะครับผมพี่น้อง ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ นี่ครับผมตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยนะครับครับผมเสียงดีนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น Speakon นะครับแล้วก็มีเบ้าเสียบนะครับสำหรับขามอนิเตอร์นะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ตู้ ดีอะคูสติกนะครับ ดีอะคูสติกสิบห้านิ้วนะครับ เดี๋ยวผมรุ่นจะอยู่ด้านหลังนะครับพี่น้องขออนุญาตเดินอ้อมไปดูด้านหลังเด้อ ครับผมดีอะคูสติกนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับผม พี แปด นะครับ หนึ่งห้า อาร์ สอง นะครับ พี แปด หนึ่งห้า อาร์ สอง นะครับตัวนี้ ครับผมสภาพสวยนะครับไม่เคยซ่อมนะครับครับผมดอกทุกตัวยังสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับแล้วก็คาร์บอดิโอนะครับคาร์บอดิโอ ซี เอ สิบห้านะครับตัวนี้ก็เป็นดอกโครงหล่อทั้งหมดเลยนะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นดีอะคูติกนะครับหรือว่าอ่าคาร์บอดิโอนะครับผมตู้ ซี เอ คาร์บอดิโอนะครับเป็นดอกที่เดิมๆมาจากโรงงานทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโครงหล่อนะครับแบบแปดเหลี่ยมนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นโครงหล่อแบบกลมนะครับผมแหลมคอมก็น่าจะพอๆกันนะครับคอมสี่สี่ถึงถึงคอมห้าสิบนะครับตู้เดิมๆนะครับสีสวยสภาพใหม่เอี่ยมนะครับผมจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ราคานะครับใบละ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับราคาใบละ สี่พันแปดร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับท่านไหนอยาก รู้สเปคนะครับพี่น้องก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เด้อสำหรับตู้คาร์บอดิโอและก็ดีอะคูสติกนะครับใบละ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมและก็มาดูที่ตู้นะครับผมตู้ออเดอร์แปดนะครับพร้อมดอกอบอ้อมนะครับสี่แปดศูนย์เจ็ดนะครับผมเดิมๆทุกดอกนะครับผมนี่ตู้สีสวยนะครับไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับผมยี่สิบมิลนะครับนี่ครับหูจับเหล็กคู่นะครับผมสีระเบิดนะครับ ดอกเป็นดอกอบอ้อมนะครับสี่แปดศูนย์เจ็ดนะครับเดิมๆเลยตัวนี้นะครับผมอ่ะเสียงดีมากพี่น้องนะครับหนักแน่นนะครับแต่ตัวนี้น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้เฉพาะท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับผมอ่ะจัดโปรพิเศษนะครับผมใบละ สี่พัน บาทนะครับใบละ สี่พัน บาทนะครับเฉพาะท่านที่สามารถเข้าเข้ามารับเองได้เด้อครับผมอ่ะตู้พร้อมดอกนะครับใบละ สี่พัน บาทนะครับดอกเป็นดอกคู่นะครับเป็นตู้ออเดอร์แปดนะครับผมแล้วก็ ตู้สิบแปดอ่าตู้สิบ สิบสองนิ้วนะพี่น้องขออภัยนะครับตู้สิบสองนิ้วนะครับของค่าย เอ็ม อาร์ Pod นะครับ เอ็ม อาร์ Pod เป็นตะแกรงปั๊มนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ครับผมเป็นของค่าย เอ็ม อาร์ Pod นะครับผมเป็นตะแกรงปั๊มสีสวยเลยพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวที่ใส่ตะแกรงไว้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นตู้ เอ็ม อาร์ Pod นะครับผมไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ไม่ผุไม่บวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตู้ปากโหลดนะครับสามารถใส่ได้ทั้งแหลมคอมและก็แหลม พี ตองแปดนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับตัวนี้เจ้าของเดิมใส่เป็นตองแปดมานะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผมเป็นตู้สิบสองนิ้วนะครับของค่าย เอ็ม อาร์ Pod นะครับตัวนี้นะครับผมราคานะครับ ราคาใบละ สองพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับราคาใบละ สองพัน บาทพร้อมจะส่งนะครับผมถ้ามารับเองนะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมสภาพสวยๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังด้วยนะครับนี่ครับ อ่ะท่านใดสนใจเด้อครับผมตู้สวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับใบละ สองพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมรับเองใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมแต่ก็มาดูที่ rack นะครับผม rack rack เป็น rack เอ บี เอส นะครับผม สี่ ยู นะครับผม สี่ ยู ลึก สี่ สี่ ยู ลึกสิบเจ็ดนิ้วนะครับ สี่ ยู ลึกสิบเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ครับผมสภาพสวยนะครับผมไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีรอยบุบนะครับตัวนี้ก็ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ สองพันสองร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ rack นะครับ rack compact นะครับตัวนี้ผ่านการทำสีมาแล้วพี่น้องนะครับผมสภาพก็ตามนี้เลยพี่น้องครับผมสภาพพื้นล่างอาจจะไม่สวยนะครับผมแต่นะครับสภาพภายนอกนะครับก็ยังสวยอยู่นะครับสภาพภายนอกก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับตามนี้เลยนะครับเท่ากันหมดเลยนะครับผมครับผมก็จะมีตำหนิเฉพาะพื้นล่างนะครับพื้นบนก็ยังแน่นอยู่นะครับพี่น้อง ครับผมก็จะมีตำหนิตรงพื้นล่างตรงนี้นะครับผมที่จะ ครับผมมี เพราะว่าจะมีไม้นะครับอ่ามีไม้ผุเฉพาะด้านล่างนะครับนิดนึงนะครับส่วนด้านบนก็ยังแข็งดีอยู่นะครับพี่น้อง ครับผมแต่แต่ว่าพื้นผิวนะครับภายนอกครับผมก็ยังสวยนะครับก็ยังสวยเลยนะครับอันนี้อ่ะแบ่งปันพี่น้องครับผมแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานนะครับท่านไหนรับนะครับผมอ่ะเฉพาะคลิปนี้เด้อนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยนะครับผม rack สิบ ยู อ่า rack แปด ยู นะพี่น้องขออภัย rack แปด ยู ลึกสิบหกนิ้วนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับแล้วก็ rack compact นะครับ compact ตัวใหญ่นะครับตัวนี้เป็น rack compact รุ่นเก่านะครับเป็น compact รุ่นแรกๆเลยนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับ มีมานะครับพร้อมปลั๊กไฟนะพี่น้องพร้อมปลั๊กไฟให้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับพร้อมปลั๊กไฟให้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีฐานแบบนี้ให้นะครับฐานสำหรับวาง mix วางคอร์สวางเครื่องปรุงนะครับตัวนี้อ่ะถ้าใดสนใจเด้อนะครับตัวล็อกนะครับนี่ครับนะครับตัวล็อกนะครับตัวล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะพี่น้องนี่ครับเวลาปลดล็อก นะแล้วก็มีกุญแจให้ด้วยนะครับผมจะมีกุญแจมาให้ด้วยนะครับกุญแจอยู่ด้านหลังนะครับสำหรับท่านที่สนใจเด้อตัวนี้นะครับผมอ่ะลดพิเศษนะครับ สองพัน บาทพอนะครับ rack พร้อมปลั๊กไฟนะครับ สองพัน บาทพร้อมส่งนะครับ rack พร้อมปลั๊กไฟนะครับ สองพัน บาทพร้อมส่งนะพี่น้องนี่ครับจะมีกุญแจมาให้ด้วยนะครับสองดอกเด้อครับผมก็จะล็อกได้ทั้งด้านหลังและก็ด้านหน้านะครับ ราคาถูกๆแล้วพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผมแล้วก็มาดูที่ตู้ J-Bin นะครับตู้ J-Bin สิบแปด นิ้วนะครับพร้อมดอกนะครับพร้อมดอกเดิมๆเลยนะครับผมเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้สิบห้ามิลนะครับดอกเป็นเป็นดอก ไอ เอ็ม เอฟ นะครับหนึ่งอ่าสองดอกนะครับผมก็จะเป็นคู่แบบนี้นะครับอ่าคู่นี้จะเป็นดอก เอ็ม เอฟ นะครับผมคู่นี้อันนี้ก็น่าจะเป็นของ P Audio นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ายังไม่มีเวลารื้อดูเลยครับแต่ดอกยังไม่เคยซ่อมนะครับผมดังปกติเลยนะครับนี่ครับยังไม่มีการซ่อมนะครับผมตัวนี้เป็นงานเก่าเก็บนะครับเป็นงานเก่าเก็บนะครับแต่สภาพตู้สวยนะครับไม่ผุไม่บวมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับตู้ตัวนี้นะครับผมนี่ครับ สวยๆนะครับด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนนะพี่น้องครับผมเป็นไม้อัดแท้นะครับสิบห้ามิลนะครับครับผมตัวนี้สีระเบิดนะครับสวยๆเลยนะครับท่านใดสนใจเด้อครับผมราคาพร้อมจะส่งนะครับใบละ สองพัน บาทนะครับผมท่านไหนที่ที่มารับเองนะครับผมผมคิดแค่ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้เอาไปออกงานได้เลยพี่น้องครับผมเสียงดีแน่นอนนะครับผมมาลองฟังเสียงก่อนได้นะครับครับผมถ้าท่านไหนจะเข้ามานะครับก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้นะครับไม่ค่อยมีเวลาอยู่ร้านจริงๆนะครับอันนี้ต้องขออภัยหลายๆท่านนะครับที่พยายามจะเข้ามานะครับชมสินค้าที่ร้านนะครับผมอันนี้ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับเพราะว่าครับผมสินค้าขายค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้ก็จะวิ่งเอาของนะครับแล้วก็ เช็คของบ้างนะครับบางทีก็ยังไม่สะดวกที่จะขายนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าสินค้าหลายตัวก็ยังไม่ได้เช็คนะครับผมยังไม่ได้หรือยังไม่ได้ดูนะครับผมก็เอาเฉพาะตัวที่เช็คเรียบร้อยนะครับผมเอามาขายพี่น้องนะครับพี่น้องก็จะได้เอาไปใช้งานได้อย่าง สบายใจนะครับผมก็คือไม่ต้องวัดดวงนะครับผมเพราะว่าเราเช็คให้แล้วนะครับทุกตัวนะครับก่อนที่จะมานำเสนอพี่น้องนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับท่านไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเวลาลงคลิปใหม่มาจะได้เห็นพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม